อ่ะครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ นัดแรกนะครับของ ตลาด นะครับผมชมพู่บุตรหรือตลาดหนองแกบ้านเฮานะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม อ่ามื้อนี้ก็เป็นตลาดอยู่ทางบ้านบาวาที่นะครับผมมื้อนี้ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับเสาร์วันที่ ยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับในตลาด ทาง นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับมือแรกนะครับผม นะครับเปิดตลาดเลยนะครับมื้อนี้ <laughs> ก็ถือว่าคึกคักคือเก่านะครับกับงัวควายก็กำลังเริ่มทยอยเข้ามานะครับ ก็มีการตรวจคัดกรองนะครับก็เลยเฮ็ดให้กระบวนการที่ สิเข้ามาในตลาดอาจจะล่าช้าจักหน่อยนะครับแต่เพื่อความปลอดภัยของพี่ของน้องนะครับผู้มาซื้อขายนะครับ อ่าตลาดเพิ่นก็ นะครับผมได้ ตรวจคัดกรองละเอียดจักหน่อยนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งราคาควายนำกันมื้อนี้นะครับเปิดตลาดมื้อแรกนะครับสิเป็นจังไดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานเฮาพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ราคาควายนะครับ ไผมาซื้อควายกระทั่งหลังตลาดได้ครับพี่น้องนะครับเข้ามาในสุดเลยนะครับ ต้นบากใหญ่นะครับ ควาย ทางร้อยเอ็ดก็ถือว่าเป็นอีกตลาดหนึ่งนะครับที่เป็นตลาดใหญ่ของภาคอีสานนะครับ มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนควายนะครับหลายนะครับ เอา ไปเบิ่งนะครับตัวแรกนะครับหลายไปเลยแล้วครับไอ้นี่
เปิดไปสี่สิบครับ
เปิดไปสี่หมื่น
ครับ
นะครับ ราคาทองว่างหรือแม่ทอง
ท้องครับท้องครับ
แม่ทองนะครับผมจะ
ท้องใกล้จะออกแล้วล่ะ
ใกล้คลอดแล้วเนาะ
ท้องง่ายเติบแล้ว
นะครับ ประกันทองนะครับตัวนี้
ครับประกันท้อง
ประกันทองนะครับประมาณทองที่ใดเพิ่นครับนี่
ประมาณสามเนี่ยครับ
ทองที่สามนะครับผมผู้ใดมักส่วนสูงก็อยู่ประมาณร้อย ร้อยสี่สิบถึงว่า
สามห้า ร้อยสามห้า
ร้อยสามหาบวกเนาะนะครับร้อยสามหาบวกนะครับทองที่สามนะครับ เบิ่ง หน้าตาจังหน่อยนะครับ
เอาผมหนึ่งตัวหนึ่งครับหนึ่งตัวหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยวเบิ่งของเพิ่นมีสองคมได้เนาะ จะถามเบอร์โทรไอ้เดี๋ยวเบิ่งของอีกคมหนึ่งของเพิ่นก่อนนะครับ นี่ เพิ่นว่าร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ แข้งขา นะครับเอาเบิ่งแม่ลูกได้เท่าไรครับแม่ลูก เอาแม่ลูกของไอ้เพิ่น หลายไหมล่ะครับไอ้แม่ลูก
หกห้าครับ
หกหมื่นห้าครับลูกตัวผู้ตัวแม่ได้
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่นะครับหก
กำลังกินนมเลย
หกหกหมื่นห้านะครับตัวนี้กับแม่ก็อยู่ประมาณร้อย
ใหญ่
เกือบเกือบร้อยสี่สิบนะครับใหญ่ยาวอยู่นะครับ
ทาง
เกือบร้อยสี่สิบนะครับ
เอาอีกแล้ว
เบิ่งนะครับ เบิ่งนะครับ ลูกตัวแม่เลยครับพี่น้องนะครับผู้ใดมัก นะครับหากำลังหาแม่ลูกหาควายไปเลี้ยงนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งน้ำอ้ายเพิ่นนะครับงัวโยมเพื่อใดครับอ้าย
ประวัติครับ
โยมเพื่อทวัดบุรีนะครับผมจะถามเบอร์โทรให้นะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับอ้าย
ตัวอยู่เสียรภูมิ ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
หาหกหาหนึ่ง
ห้าหกห้าหนึ่งนะครับ
ไม่ตามทวัดบุรีครับ
เอานะครับทางอำเภอทวัดบุรีนะครับ
ครับโทรมาอยากได้ตัวใด
ก็มีแม่ท้องแล้วก็แม่ลูกนะครับอยู่คอกมีอีกเนาะ
มีมีอีกเรื่องครับ
อ่ามีหลายใบอยู่คอก
มีอยู่สองแม่ครับ
สองแม่นะครับเอาหาผู้ใดมักก็ ไปเยี่ยมไปชมแล้วก็ไปเบิ่งอยู่คอกคนใดนะครับหรือมัก
ติดต่อมาได้
แม่ท้องว่ารุ่นเอานะครับผม
สีเทือกคือสีแม่
เอาครับ <laughs> เอาให้มักก็ไปรุ่นเอานะครับพี่น้อง
บ่ได้บ่ได้ไปซื้อเอาเลย
เอานะครับ
บ่ต้องย่านมันวันนี้
<laughs> ประกันให้เนาะ เบิ่งนะครับ เบอร์โทรก็ตามที่ขอให้นะครับพี่น้องนะครับแม่ลูกนะครับ ราคา ควายนะครับ เบิ่งนะครับ หนาดีนะครับบ่มีตำหนินะครับ มีสองโครมนะครับเอาขอบคุณหลายครับให้ เห็นควายงามเหรอแม่ลูก ไงนะ จะบาทละพ่อแม่แม่กับลูก สี่หมื่นสามนะครับ ประมาณสี่หมื่นสามนะครับลูกผู้นะพี่น้องนะครับ ราคานี้นะครับ สี่หมื่นสามแม่ลูกผู้นะครับ มีหนึ่งโคมนะครับแม่เพิ่น
แต่ในห้าง
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ ตัวจะบาทแล้วคุณพ่อ
ไอ้ตัวไหน
นี่ครับ
ตัวนี้ สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหก ครับ ตัวแม่นะพ่อเนาะ
ตัวแม่
สองหมื่นหก
สองหมื่นเจ็ดนี่มันได้ก็
สองหมื่นหกสองหมื่นหกเลย
<laughs>
ขายตัว
ตัวผู้นี่นะพ่อ
ตัวพื้นหกหมื่นกว่าหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าครับตัวผู้นะครับ ไปหาผู้ ตัวนี้ ลำใหญ่ยาวนะครับ ผู้จักปีแล้วพ่อเนี่ยทำนี่อายุ
สองปีกว่าครับ
สองปีกว่านะครับผม
สองปีครึ่ง
อ๋อ มีเบอร์โทรบอกกับคุณพ่อ บ่มีนะครับ หกหมื่นกว่าบาทนะพี่น้อง
บ้านหัวแหดบ้านหัวแหด
บ้านหัวแฮดนะครับ ผู้ใดอยากได้ควายผู้ใหญ่นะครับ
หัวแหดน้องยามา
ซื้อว่าจังไหนพ่อใหญ่สัง
หัวแฮดน้องยามานะครับผมเพิ่นว่า
ถามหาซื้อเลยพ่อใหญ่สังว่าซั่น
โอ้ยสังบ้านนาวัดเขาจัก
เออ
ของยี่สังบ่ครับของยี่สังบ้านหัวแฮดเนาะ
แม่น แม่น
ของยี่สังบ้านหัวแฮดนะครับผม เอาออกจากเมืองออกจากเมืองไปจากโลกก็พ่อ
ใกล้ดิสองโล
สองโล
สองโลนะครับเพิ่นว่านะครับ
จาก
<laughs>
โรงพยาบาลไปจัก
เอาครับควายงามๆนะครับ นะครับ ขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ
ขอบคุณหลายๆที่มาไทยเอาดีแล้ว
<laughs> โอ้ตายมาใหญ่แต่ควายแม่นี่ ครับ ร้อยสี่สิบบวกได้นะครับเท่าไหร่แล้วครับพ่อแม่นี่
หาหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปดนะครับห้าหมื่นแปด ราคานี่ทองว่างเนาะพ่อ
ท้องแล้ว
ทองแล้วนะครับอ๋อราคาทองแล้วนะครับห้าหมื่นแปดเด้อพี่น้อง ใครมักควายเมียใหญ่นะครับ ตาแต้มแก้มจังนะครับพี่น้องครับเบิ้งข้ออ่องนะครับ นะครับ เบิ้งนะครับ ขึ้นนะครับบักพร้าวเป็นหน่วยกระทะเป็นก้นกระทะนะครับ เบิ้งครับหลังหนาๆดึงออกมาโชว์ทั้งพี่นะพ่อ เดี๋ยวให้พ่อเพิ่นดึงออกมาโชว์จังหน่อยนะครับ เพิ่นว่าโค้มโตเขาใส่หลอดมากกับพ่อเนี่ย
คมโตเลย
โค้มโตนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดกับคุณพ่อ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
สองสามสอง
สองสามสองนะครับเอาครับคุณพ่อยังก่อนครับพ่อนี่
พ่อต้อย
บ้านอำเภอใดก็พ่อนี่
อยู่เสครับ
อยู่เสลภูมินะครับเอาควายงามเมืองเสนะพี่น้อง เสลภูมินะครับ เออนะครับ หาแม่ใหญ่หนาๆนะครับ เบิ่งได้หน่อยนะครับ หาหมื่นนะพี่น้อง ราคา เอา ผู้หาควายไปเลี้ยงนะครับพาพี่พาน้องเบิ้ง นะครับหลายๆตัวนะครับ เอาผู้เลือกแม่ลูกมักแม่ลูกมัก นะครับเจ้าบาทละพ่อคู่นี่
ว่าเสียวอันห้าแปดนะลูก
ห้าหมื่นแปด
เออแม่ลูกนี่
นะครับ แม่กับลูกนะครับแม่ผสมอีกไปพ่อเนี่ย
ผมแล้วแม่ท้องหกเดือนแล้ว
แม่ผสมได้หกเดือนเนาะ
ผมลูกบอกเพชร
นะครับ เพชรนะครับพอพันทั้งไหนล่ะพ่อ
โพนทอง
โพนทองนะครับผมเอาครับ พอพันซื้อว่าเพชรนะครับผมโค้มโตเนาะพ่อเนาะ
แมนแมนเพชรลูก
เอาครับอยู่โพนทองนะครับลูกได้จักเดือนละพ่อ
เออ ฮะ
ลูกได้จักเดือนละลูกเพิ่นนี่
ลูกได้ ที่เข้าปีนี่ละ
สิเข้าประมาณปีเนาะ
สิบเอ็ดสิบสองเดือนนี่ละ
นะครับคู่นี้ห้อง
ห้าแปด
ห้าหมื่นแปดนะครับพี่น้องแม่ว่า
เออเอองามงาม
ท้องได้สี่เดือนเนาะ
เออแม่ก็ท้องแล้ว
ท้องที่เท่าไหร่ละพ่อเนี่ย
ท้องที่สาม
ท้องที่สามนะครับผมเอา อ่ามีผู้มักติขอเบอร์โทรให้นะครับเบอร์โทรไปได้ก็พ่อ
เฮ็ดจังไหนนี่ฝากขายแน่นี่ห้อง
ฮะ
ห้าแปดแต่ว่าสิลดให้อีกอยู่นี่
อ๋อราคาห้องเนาะ
ห้องซื้อๆหาลังเทียก็ขายบ้านเลขที่น้องน้อยก็ได้
เอาลดราคาได้อยู่เนาะพ่อเนาะ <laughs> เบอร์เบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สองสองสี่
สองสองสี่
หกหนึ่งเก้าหก
หกหนึ่งเก้าหกนะครับเอา
อยู่บ้าน รนองค์เด้อ
บ้านดอนโองนะครับผมอ่านะครับอำเภอโพชัย
อืม แม่น
นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เออบ้านพ่อใหญ่อันหก
เอาบ้านพ่อยี่หกนะครับบ้านดอนโอง
เออบ้านพ่อใหญ่บ่ถางจักเทียนี่ล่ะ
นะครับผม
บ้านตาสีตาเสียวบ้านรนองค์ไปนี่ล่ะ
<laughs> เอานะครับอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ
ตรงนี้ ไม่ใช่ตัวอะไร
โอ้มันหมานะครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับพ่อเนี่ย
ว่าได้ตัว ไปพ่อได้เลยฮะ
สูงประมาณเท่าไหร่แม่พันร้อย สามสิบ
สี่ร้อยสามสิบบวกอยู่หรอก
สามสิบห้า ร้อยสามสิบห้าบวกอยู่เนาะพ่อเนาะ
อย่าไปหาสูงหลายมันหามองไว้ขายาก
เอาครับ <laughs> เอาก็ตามเบอร์โทรนะพ่อเนาะ
เออติดต่อได้เลยนี่ส่งถึงที่
เอา เอาเบอร์โทรอีกรอบนึงก็ได้พ่อ เบอร์โทร
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สองสองสี่
สองสองสี่
หกหนึ่งเก้าหก
หกหนึ่งเก้าหก
โทรมามือนี้ไปเจ้านี่ละ
นะครับ เอาครับ พ่อใหญ่แปนบ่เป็นนะครับพ่อใหญ่หก
แม่นพ่อใหญ่หกนี่บ่บ่กวดบ่ถาง
<laughs> พอเกิดมาถาง <laughs> เอา <laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับฝากขายให้แน่เด้อ
เอา นะครับผู้ใดไปทางบ้านดอนโองก็แวะไปยามผมในเด้อบ้านใกล้กัน
พยายามเลยบ้านพ่อใหญ่หกบ้านเลขที่หนึ่งสามสอง
เอาเบิ่งนะครับพี่น้อง เห็น ควายงามนะครับ โอ้ จะบาทนอกครับแม่สาวทางในนั่น <laughs> ห้องไรไปได้แล้วครับผม
สี่ห้า
สี่หมื่นหานะครับอายุประมาณสองปีไหมพ่อ
สองปีเจ็ดเดือน
สองปีนะครับผสมไปพ่อ
ยังยัง
ยังไม่ได้ผสมเนาะสี่หมื่นหานะครับอยู่ประมาณร้อย
ว่าให้เขาขา
สามสิบห้าบวกอยู่นะครับส่วนสูง นะครับเอานะครับผู้บ่าวก็มาวนเถอะ <laughs> เห็นผู้สาวนะครับเบอร์โทรมีบ่ก็พ่อเจ้าของควายเนี่ย
ว่าเสียวน้ำยาขาดอก
นี่
เบอร์ใดก็คุณพ่อ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์
ศูนย์
หกเจ็ดแปด
ศูนย์หกเจ็ดแปด
เก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้านะครับผมเอาครับอยู่อำเภอใดก็พ่อควายเนี่ย เอาเบิ่งนะครับ แข้งขานะครับ
เจ้าได้ยังมาหน่อยวะ
เอา โอ้ยผมมักนะครับหาควายไปเลี้ยงนะครับ เออเดี๋ยวบ่แล้วบ่ขายบ่แล้วบ่ครับเนี่ย โอ้ยมาหมานเถอะบัดนี้ <laughs> ผู้สาวมาขายควายขายงัวนี่มาหมานเถอะ เออเพิ่นไล่ เบิ่งกับพี่น้องยกเลยครับ เอานะครับ เห็นเพิ่นหมานขายงัวก็เลยซ่องน้ำมาซื้อครับ <laughs> เบิ่งสาวหน่อยเนี่ยนะผู้เบา จะบากับผู้เบาสาวหน่อยจูงเข้าอยู่นี่ หลายไปไหนก่อน หมื่นแปดห้าร้อยครับพี่น้องสำหรับผู้งบบ่หลายนะครับลูกตัวนี้สาวหน่อยตัวแม่เด้อพี่น้องประมาณ เจ็ดแปดเดือนอยู่เนาะ เจ็ดแปดเดือนอยู่นะครับ หมื่นแปดห้าร้อยนะครับ อ่ะผู้ใดหา ควายหน่อยไปเลี้ยงนะครับพี่น้องนะครับราคาหมื่นกว่าบาทสำหรับผู้งบประมาณบ่หลายนะครับหมื่นแปดห้าร้อย นะครับเอาเบิ่งหน้าเป็นบ้านเฮาเอิ้นควายตู้น้อย <laughs> นะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับคุณน่ะ ศูนย์เก้าแปด สองหนึ่งเก้า แปดสี่สี่ศูนย์นะครับเอาผู้ใดมักควายหน่อยส่วนสูงก็อยู่ประมาณ เอาเมตรหนึ่งนี่นะเกือบถึงนะครับ ประมาณเมตรหนึ่งนะครับเอา เอาวัดกันส่วนสูงเนี่ยสายตานะครับประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เอาครับ <laughs> เอาเบิ่ง นะครับประมาณเมตรหนึ่งนะครับไปหา หลุนหน่อยไปหาเลี้ยงนะครับ <laughs> เบิ่งแม่ สาวหน่อย <laughs> แต่จะบาทละพ่อแม่สาวหน่อย อะไรก็พ่อ เศร้าหานะครับสองหมื่นห้านะครับ เบิ่ง สาวหน่อยน้ำพ่อเพิ่น
เอาบอกแล้ว
<laughs> อ้าวพ่อค้าหน่อยนี่มาจูงงัวส่งคือไป
ว้ายคือที่จะมากับเก่งกันนี่
<laughs> มาดูดูแล้วก็เก่งกันล่ะเอาเชิญนะครับว่า
ถามแล้วเนี่ย
<laughs> เอา เศร้าหาครับพี่น้องสาวหน่อยรุ่นนี้นะครับ สองหมื่นห้านะครับผู้ มักควาย ขายแล้วพ่อนี่ เอานะครับ ผูน้อยนะครับรุ่นนี้ ตัว สี่หมื่นนะครับคู่นี้นะครับถึงตัวละสองหมื่นแหละพี่น้องผูน้อย นะครับอายุกับเราล่าประมาณ เจ็ดแปดเดือนนี่นะครับ ตัวละสองหมื่นครับผูน้อยขายแล้วนะครับ เอามาเบิ่งแม่สาวงามๆน้ำพ่อเพิ่นนะครับ นี่สำหรับผู้ใดหา ควายไปเลี้ยงไปเฮ็ดแม่พันธุ์งามๆนะครับถือว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีก ตัวหนึ่งที่ นะครับ ตัวจริงถือว่างามเลยครับพี่น้องนะครับ เอานะครับเดี๋ยวไปสอบถามราคาน้ำพ่อเพิ่นไล่ไปได้แล้วครับคุณพ่อ
หาหมื่นละ
อ่าเปิดหาหมื่นนะพ่อเนาะ นะครับแม่สาวอายุประมาณจักปีละพ่อ
สองปีกว่า
สองปีกว่านะครับอ่าส่วนสูงก็อยู่ร้อย ก็อยู่ร้อยสามสิบห้าอยู่นะครับพี่น้องร้อยสามสิบห้าบวกอยู่นะครับแม่สาวประมาณสองปีนะครับอ่ายังไม่ให้ผสมนะพ่อเนาะ เอาผสมแล้วนะพ่ออ่าใส่พ่อได้ไหมล่ะพ่อ คมโตบ้านนี่บ่
แม่น
เอานะครับ เบิ่งนะครับ ย่างไงเบิ่งเบิ่งหนาจักหน่อยนะครับเอานี่ครับ อ่างามนะครับ บักข้าวเปิดดีนะครับ โอ้ก้นกระทะนะพ่อเนาะงาม นะครับถ้ามีผู้มักเบอร์โทรเบอร์ได้ก่อนคุณพ่อ
แม่งตัวใดน้องบาท
หามีผู้เบิ่งคลิปแล้วอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ
ศูนย์เก้าแปดแปด
ศูนย์เก้าแปดแปด
สี่แปดหก
สี่แปดหก
ศูนย์หกศูนย์สองหก
ศูนย์หกศูนย์สองหก
แมน
เอาครับอยู่อำเภอใดก็พ่อเนี่ย
เอ๋
เสลภูมินะครับเอาควายทางอำเภอเสลภูมินะครับ เดี๋ยวไปเบิ้ง แม่สาวนี่ครับ เบิ้ง แม่ใหญ่หนาๆทุกโต นะครับ โอ้ครับจูงไปแล้วตัวจักบาทละไอ้นั่น <laughs> ตัวจักบาท เจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับถือตัวละ ถือตัวละสามหมื่นกว่าได้เนาะ เอาแม่สาวนะครับก็อยู่ประมาณสองปีนะครับ ไม่ได้ผสมเลยเนาะทั้งคู่นี่ ยังไม่ได้ผสมนะครับจากตัวนะครับก็อยู่ประมาณร้อยสาม ร้อยสามสิบห้าบวกนะครับทั้งสองตัวนะครับไปหาแม่สาวยกคู่นะครับเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับ เอานะครับมี เดี๋ยวจะถามเบอร์โทรอ้ายเพิ่นให้นะครับหามีผู้อยากได้ควายสาวไปเลี้ยงไปพัฒนานะครับเบอร์โทรบ่ได้ครับอ้าย ศูนย์หกหนึ่ง สี่สามหกศูนย์ สี่สี่หนึ่งนะครับผมเอาครับอยู่อำเภอใดครับ อ๋ออยู่เขมราชอุบลนะครับครูนี่นะครับมาจากไกลนะครับมาเขมราชนะครับแม่สาวนะครับเอาผู้หาไปเลี้ยง นะครับ บ่ได้มาตลาดเฮาก็ถือว่าเป็นสื่อกลางพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับควาย นะครับอนาคตเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกนะครับ ค่า สามหมื่นกว่าบาทนี่ถือว่า พอฟังนะครับพี่น้อง ควายนะครับ เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเฮาอีกตัวหนึ่งนะครับซอยเกษตรกร ชาวนานะครับผม กับเห็ดไร่เห็ดนานะครับ เบิดยุคเบิดสมัยก็เปลี่ยนมาเป็น สัตว์เศรษฐกิจนะครับผม หรือเลี้ยงในเชิงอนุรักษ์ก็ได้นะครับ เอานะครับ มันเห็นแม่สาวงามๆเลยพาพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับอีกแม่หนึ่งนะครับที่เด็ด จะบาทละคุณพ่อ
เอาเอาสี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้านะครับเอาแม่สาว
แม่สาว
ลูกห้าแสนนะครับสี่หมื่นห้านะครับ ลูกเจ้าห้าแสนนะครับขายบ่หอดแสนนะครับหอดสี่หมื่นห้าพ่อพี่พ่อน้องไปไอพี่ไอ้น้องเอาไปเลี้ยงเนาะพ่อเนาะ นะครับเอาไปเลี้ยงพัฒนาตัวคู่กันนะเนี่ยพ่อ
สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามนะครับตัวแม่กันนะพ่อ อันนี้ก็สามหมื่นสามนะพี่น้องนะครับมาคู่กันนะครับยกคู่นี่ได้มันได้พ่อ ขันยังขันยังขันยังยกคู่เลย ครับ อ่าเจ็ดหมื่นแปดนะครับมันยกคู่นะครับ นะครับแม่สาวตัวนี้งามครับพี่น้องเอาเบิ้ง ช่วงหน้าเบิ้ง เอาลูกห้าแสนนะมึงข้าวครับ คุณครับใบหู นะครับใบวีงามเนาะใบหูก็งามครับ เบิ่งปอพันพันธุกรรมดีๆนะครับ ฟังแต่ซื้อกับ คักแนวนะครับหาแสนซื้อมือบ่มีน้ำเชื่อได้พี่น้อง มีแต่แบบโค้มโตนะครับโค้มโตเลยนะพ่อเนาะเพิ่นมาขายน้ำเชื่อเลยเนาะ เอาครับหาแสนเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่หกศูนย์
ห้าสี่หกศูนย์
ห้าสี่
ห้าห้าสี่นะครับอ่า พอเสริมบ้าน
โพ้นเถา
บ้านโพ้นเทานะครับอำเภอโพชัยนะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
เอาครับโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ไปหา แม่สาวแม่พันธุ์ล่ำตัว เง่านะครับ เอานะครับ เบิ่งถ่ายจังน้อยนะพี่น้อง เก็บงามนะครับ เอาตัวคู่กัน สามหมื่นกว่าบาทนะครับตัวนี้สี่หมื่นกว่านะครับ หลังตัวนี้งามจังไงก็พ่อเด่นจังไงนี่เพิ่งเพิ่นให้ลูกตัวนี้
ลูกห้าแสนนะครับ
ครับผมลักษณะเด่นของแม่นี่งามของพ่อว่าพ่อเลือกมานี่
ครับงามครับ เนี่ยเนี่ยงามครับ
เบิ้งมองไหนมาแน่พ่อเนี่ยพ่อคัดควาย
วัดสวนนะครับผม
อ๋อ
มันครบหมดนะครับ
อ่าข้ออ่องเนาะตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ เอาครับ ครบนะครับนี่ครับพี่น้อง ช่วงอกบักเผานะครับเอา คู่นี้ผู้ได้มักก็ ติดต่อมาเบิ้งนะครับพี่น้องตามเบอร์โทรที่ขอให้แล้วครับ ควายงามของ ทางโพชัยนะครับมาควายงามทางโพชัยนะครับ ได้ไปเลี้ยงกับติดต่อพ่อเพิ่นมาเบิ้งนะครับ เบอร์โทรก็ ขอให้เราเด้อครับพี่น้องนะครับ นะครับงามเลยครับพี่น้อง ส่วนนะครับ เอาเบิ้งแม่สาวอีกแม่หนึ่งหลายไหมล่ะครับผมแม่สาว
สองหมื่นสี่พันห้า
สองหมื่นสี่พันห้าครับพี่น้องนะครับสองหมื่นสี่พันห้า ครับแม่สาวนะครับ ครับอายุก็ประมาณปีหนึ่งเนาะ ประมาณปี
ประมาณปีกว่า
ประมาณปีกว่านะครับ แม่สาวนะครับส่วนสูงก็อยู่ประมาณร้อย เกือบร้อยสามสิบอยู่เนาะ ครับเบอร์โทรเบอร์ได้ครับห้ามีผู้อยาก
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์
เจ็ดศูนย์สองศูนย์
เจ็ดศูนย์สองศูนย์นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม มีผู้อยากได้แม่สาวด้วยพี่น้องแม่สาวก็มีนะครับ เดี๋ยวเบิ้งแม่ลูกนะครับแม่ลูกงามๆนะครับลูกปูนะครับปูนี่ แม่ลูกปูนะครับ เปิดเจ้าบาทแล้วพ่อแม่ลูกปูคู่นี่ หกหมื่นห้านะครับหกหมื่นห้าแม่ท้องไปแล้วพ่อนี่
บ้านท้องครับ
แม่ท้องแล้วเนาะหกหมื่นห้ามีเบอร์โทรบ่เนาะครับคุณพ่อ
นี่ครับ
เบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์ห้าสามหนึ่ง
ศูนย์ห้าสามหนึ่งนะครับเอาครับลูกตัวผู้ลูกตัวที่ไหนเป็นครับนี่
ลูกตัวที่สาม
ลูกตัวที่สามนะพี่น้องนะครับลูกผู้ นะครับเอาแม่ลูกหกหมื่นห้าราคาห้องนะครับ ติดต่อรองกันได้นะครับพี่น้อง เอาหมองขายกับสิมีนะครับ ห้องไว้นะครับ เพื่อต่อนะครับ เบิ่งแม่สาวงาม เจ้าบาทนอพ่อแม่สาวเนี่ย <laughs> สี่หมื่นกว่าบาทนะครับเอาสี่หมื่นกว่าบาทนะครับแม่สาวตัวคู่กันนี่นะพ่อ เอาสี่หมื่นกว่าบาทซ้ำกันนะครับ นี่นานะครับ บ้านผสมจากตัวนะพ่อเนาะ เอาครับมีเบอร์โทรป่ะคุณพ่อ บ่ได้พก <laughs> บ่ได้พกโทรศัพท์นะครับ
ได้บ่ล่ะพ่อ
มึงนะครับ
โอ้ยได้ตัวนี้บ่ได้เลยราคาบ่ถึงสามหมื่นเนาะ
ควายงามทาง ร้อยเอ็ดนะครับ หอมพาพี่พาน้องไปเบิ้ง นะครับเห็นแม่ งามๆอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ เหลืองๆหลายไปไหนครับตัวดอน
นี่ตัวดอนลูกเห็นเนี่ย สองหมื่นเก้าพัน ทอง
<coughs> แต่ลูกมันไหนท้องแล้วบ่
ครับทองทองลูกมันขายแล้ว
เอาลูกมันไปขายแล้วนะครับสองหมื่นเก้านะครับผมมีอีกตัวมัน ตัวเดียวนี่บ่
นี่ไทยเหลือตัวเดียวครับ
เหลือตัวเดียวนะครับสองหมื่นเก้านะครับเบอร์ใดก็ครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกสี่สอง
หกสี่สอง
หกแปดเก้าศูนย์
หกแปดเก้าศูนย์นะครับผมเอาหามีผู้มักนะครับควายท้องจักเดือนแล้วเพิ่นว่า
ทองได้สามสี่เดือนแล้ว
สามสี่เดือนแล้วเนาะท้องที่ใดล่ะครับนี่
สองสอง
ท้องสองนะครับเอาร้อยสามสิบห้าบวกอยู่นะครับส่วนสูง ท้องที่สองนะครับอันใส่ดอนหรือใส่ดำมากกว่า
เจ็ดวันครับ
ใส่ดอนคือกันนะครับเอานะครับ ควายเผือกทองพอเผือกนะครับใส่พอเผือกมากขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
เบิ่ง เอา <laughs> จะบาทแล้วพ่อคู่นี่ <laughs> เอาครับลูกผู้นะครับแม่ลูกเอาไปหากล้วยตู่ไปเลี้ยงนะครับ จะบาทแล้วพ่อ
สามหก
สามหมื่นหกนะครับผมเอาลูกผู้แม่ตู้นะครับ เบิ่งนะครับมีเบอร์โทรบอกคุณพ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ห้าสองเก้าหก
ห้าสองเก้าหกนะครับเอาแม่ลูกแม่ก็สูงอยู่ประมาณร้อย สามสิบบวกอยู่นะครับพี่น้อง ลูกผู้นะครับ ราคาสามหมื่นกว่าบาทนะครับ คุณหมอ ควายงาม นะครับ มื้อนี้แม่สาวโอ้หลายครับมีแต่ตัวงามมื้อนี้นะครับ แม่สาว ไงนะ จะบาทละคุณพ่อ
สามหมื่น
พัน
สามหมื่นพันนะครับแม่สาวอายุประมาณสองปีไปพ่อถึงไป
บ่ทันถึงดอก
วันถึงเนาะปีกว่าๆนะครับ
ว่านี่แหละแม่น
ตาแต้มแก้มจำข้ออ่องนะครับ เอานะครับ แม่สาวนะครับ
น้อย
มีเบอร์โทรป่ะคุณพ่อ
มี
เบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสี่สาม
เก้าสี่สาม
สี่ศูนย์แปดหก
สี่ศูนย์แปดหกนะครับส่วนสูงก็อยู่ประมาณร้อยสามสิบถึงว่าพ่อ
ประมาณย้อนๆนี่ละ
อ่าประมาณยันๆเนาะ
เออ
นะครับร้อยสามสิบโอ้มาแต้มใหญ่แต่ตา <laughs> บางตาไหมพี่น้องเบิ้งนะครับ เอานะครับ ให้เบิ้งหางเบิ้งถ่ายจังหน่อยนะครับ หาควายไปเลี้ยงฝนตกฝนลงแล้วพี่น้องนะครับหญ้าอยู่น้ำหน้านะครับไถหุดไว้เอาไปลามไว้คันแท่เนี่ย <laughs> หญ้าคันแท่งามๆนะครับ ไปกำลังหาควายไปเลี้ยงนะครับ ตัวสองตัวพ่อได้กินหญ้านะครับ ไม่ได้เปลืองใส่เครื่องตัดหญ้าให้ นะครับเสียน้ำมันนะครับเอางัวเอาควายไปเลี้ยงครับพี่น้อง เบิ่งแม่ ตัวจักบาทแล้วครับคุณพ่อเนี่ย <laughs>
อ๋อไร่ละสามหมื่นสิบห้าร้อยครับ
รายละสามหมื่นสิบห้าร้อยตัวแม่ผู้พ่อนี่
ตัวเมีย
แม่ทั้งสามเลยป่ะพ่อเอาครับตัวแม่ทั้งสามไร่ละ เอ่อ สามหมื่นห้านะพ่อเนาะไร่ละสามหมื่นห้าอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ
เอาไปขายตลาดบ้านหันเปิด
ตัวนี้ควายแม่มีตัวงามครับพี่น้องไปหาเห็ด ไปเห็ดแม่พันธุ์เขาข้อเขาฟาร์มนะครับ แม่นี่ดีส่วนสูงก็อยู่ประมาณตีร้อยสามสิบบวกทุกตัวนะครับ
ชัดที่ชัดอีหยัง
ขึ้นนะครับเบิ่งท้ายจังหน่อยนะครับ
จากเราบอกยังไปทางนอกว่าเปียวเงินนั่นนั่นเด้อคนเล่าชื่อชัดว่าท่านฝากเขาไปนะ
สวัสดีครับ เบิ่งนะครับ เบิ่งอีกแม่หนึ่งนะครับ มีเบอร์โทรบอกกับพ่อ เบอร์ใดกับพ่อ ศูนย์เก้าสี่สี่ เจ็ดสี่สี่ แปดสี่ศูนย์ นะครับเอา ผู้ใดมัก ลองโทรมาเบิ่งตามเบอร์โทรนะครับ วันนี้ ควายงามควาย ตัวนี้ดำๆนะครับของพ่อเพิ่นนะครับอันนี้แม่ลูกกับพ่อ ใช่ครับลูกเพิ่น ลูกผู้ไหมแม่ เอาลูกผู้นะครับเปิดร้านไปได้ครับคู่นี่ หกหมื่นสองนะครับพี่น้องนะครับหกหมื่นสองนะครับ ควายผู้นะครับ ลูกตัวที่ไหนล่ะครับ ลูกแรกเนาะนะครับหกหมื่นสองตัว แม่ลูกตัวแม่นั่นเลยครับ หก หกหมื่นสองคือกันนะครับแต่แต่เป็นลูกตัวแม่เนาะ นะครับแต่เป็นลูกตัวแม่นะครับเอาหลีกทางรถจังน้อยพ่อ เอา ครับ หกหมื่นสองโอ้ แม่ใหญ่เนาะลูกตัวที่ไหนเพิ่นล่ะครับลูกตัวแม่นี่ ลูกตัวที่สามเนาะนะครับแม่มันได้ผสมอีกนะครับ ส่วนสูงก็อยู่ แม่ก็ได้ร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่นะครับเอาครับลูก ให้เบิ้งลูกเพิ่นนะครับลูกตัวแม่นี่ครับ โอ้ลูกตัวดีนะครับพี่น้องลูกตัวดีล่ำยาว นะครับ ลูกโค้มโตมานะครับเดี๋ยวถามเบอร์โทรคุณพ่อเพิ่นให้ นะครับว่ามาจากทางใดอำเภอใด ใช่ครับเอามีสามโค้มบ่พ่อ เจ็ดหมื่นสองอันนี้แม่ท้องแล้วเนาะ เจ็ดหมื่นสองนะครับ ลูกกับประมาณ ปีกว่านะครับ เพิ่นว่าแม่ท้องจักเดือนแล้วพ่อ แม่ท้องจักเดือนแล้วเพิ่นว่า สี่เดือนนะครับผมเจ็ดหมื่นสองนะครับมื้อนี้คุณพ่อมีสามโคมนะครับ ลูกตัวแม่นะครับ งามนะครับเดี๋ยวถามเบอร์โทรพ่อเบอร์ใดก็พ่อเบอร์โทร
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่สามหนึ่งหนึ่ง
สี่สามหนึ่งหนึ่ง
สี่สี่เก้า
สี่สี่เก้านะครับผมเอาอยู่อำเภอใดก็พ่อนี่
อำเภอเมืองสารคาม
อ่าอยู่อำเภอเมืองนะครับสารคามนะครับเอาควายงามทาง สารคามนะครับ ผู้ใดหาไปเลี้ยงก็ไปเบิ่งไปชมเอานะครับราคาห้องนะครับมีหมองขายอยู่นะครับต่อรองกันได้นะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ นี่ครับพี่น้อง ตลาดเปิดใหม่มื้อนี้ก็ถือว่าคึกคักนะครับเสาร์วันที่ยี่สิบสาม นะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ นัดแรกของร้อยเอ็ดนะครับผมตลาดหนองแกนะครับตลาดมีทุกเสาร์วัน เสาร์ด้วยครับพี่น้องผู้ใดมาซื้อกับมาแต่เสาร์ๆนะครับหาควายไปเลี้ยงนะครับ ตลาดก็อยู่บายพาสแยกธวัชบุรีนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ จากลาไปสำนีก่อนครับผมชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพราะเป็นกำลังใจให้ด้วยครับพี่น้องนะครับผู้ กำลัง อยากได้ ควายไปเลี้ยงนะครับ เอา ครับ เบิ่งบรรยากาศเอาซ้ำนี้ก่อนนะครับผมนัดหน้าสิไปไสก็ฝากติดตามด้วยครับพี่น้องนะครับก็ เป็นกำลังใจให้เฮาทีมงานช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จากไปซ้ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ